สวยในชุดบาบ๋า เปิดสองดาราคนดังในวงการบันเทิงสวมชุดวิวาห์บาบ๋า เข้างานวิวาห์สุดอลังการสำหรับงานประเพณีการแต่งงานของบาบ๋า ประเพณีการออกเรือนของบ่าวสาวแบบโบราณสุดอลังการ เป็นงานประเพณีการแต่งของชาวภูเก็ตที่นอกจากความสวยงามแล้วก็ยังอลังการเต็มไปด้วยเครื่องประดับทองคำสมกับความมั่งคั่ง จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลยจ้า คนที่สอง ปอย ตรีชฎา นับว่าเป็นวันสำคัญสำหรับชีวิตคู่นะคะสำหรับนักแสดงสาวกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจนอกวงการแห่งบ้านอาจ้อ ที่ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการเปิดเผยตอนที่ปอย ตรีชฎานั้นเตรียมเครื่องประดับเต็มแขนเต็มคอไปหมดที่เตรียมเอาไว้ในงานแต่งงาน ที่มาพร้อมกับสวมแหวนมั่นและเปลี่ยนไปใช้นามสกุลของครอบครัวของฝ่ายชาย และพอถึงงานจริงทางเจ้าสาวมาในชุดบาบาแบบโบราณ ดีไซน์แบบโบราณเข้าชุดตามวัฒนธรรมบาบาย่าหยาทองอร่ามไปทั้งตัวสวมใส่เครื่องประดับทองคำและเพชรพลอยแบบโบราณเสริมความสง่า รวมถึงยังสวมมงกุฎดอกไม้ไหวที่สาวปอยนั้นเป็นคนออกแบบเอง ใช้เวลาทำนานถึง สาม เดือน และยิ่งเวลาถ่ายรูปก็ดูมีเสน่ห์และเต็มเปี่ยมไปด้วยมนต์ขลังแบบสุดๆ เข้ากันแบบกิ่งทองใบหยกจริงๆ คนที่หนึ่งมะปรางวิราการ ปิดท้ายกันที่ดาราสาวคนสวยหลังจากที่แฟนหนุ่มนั้นได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน ก่อนที่จะมีภาพพรีเวดดิ้งหวานๆออกมาเป็นระยะ นอกจากนี้เธอก็ยังได้สานฝันในวัยเด็กด้วยการใส่ชุดแต่งงานแบบบาบาแบบที่อาม่าใส่ในวันแต่งงาน เพราะว่าด้วยทางสายเลือดของคุณพ่อที่มีพี่น้องถึง สิบหก คนทำให้สาวปรางนั้นเป็นลูกหลานของคนภูเก็ต โดยชุดที่มะปรางสวมใส่นั้นมาจากแบบที่อาม่าใส่ในงานแต่งกับอากง เป็นชุดดอกไม้สีชมพูประดับไปด้วยมงกุฎดอกไม้ไหวต่างหูหงสร้อยคอ เครื่องประดับกอสังหรือกอรอสังที่ติดกันเป็นแผง นอกจากนี้ก็ยังมีการคาดเข็มขัดทองแท้สวมแหวนบาเยะที่นิ้วมือทั้งหมด สิบ นิ้ว ไปจนถึงกำไลทองที่ข้อเท้า ก็เรียกได้ว่าสมกับเป็นเจ้าสาวสวยอลังการมากเลยจริงๆ สำหรับที่มาของชุดงานวิวาห์สุดอลังการสำหรับงานประเพณีการแต่งงานของบาบาเป็นประเพณีการออกเรือนของบ่าวสาวแบบโบราณ ที่ชาวบาบาจังหวัดภูเก็ตนั้นก็ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมนี้ไว้ และก็ร่วมกันสืบทอดอนุรักษ์ไว้ไม่ให้หายไปจากรุ่นสู่รุ่น เสน่ห์ของการแต่งงานของชาวบาบานั้นมีจุดเด่นคือความสวยงาม และก็ยังมีความอลังการของชุดและเครื่องประดับสำหรับงานบาบาหรือเพอรานาการหมายถึงลูกหลานที่เกิดจากบรรพบุรุษเชื้อสายจีนและคนท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ในภูเก็ตก็ถือเป็นการแสดงออกขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวบาบาที่สืบทอดกันมาต่อรุ่นสู่รุ่น บ่งบอกถึงความมั่งคั่งและสถานะทางสังคมของครอบครัว และก็เป็นหนึ่งในงานพิธีการที่สำคัญของชาวบาบา ทั้งนี้ก็ยังมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสืบทอดประเพณีโบราณ รวมทั้งก็ยังเป็นการให้เกียรติแก่ฝ่ายเจ้าสาวและครอบครัว ให้มีความมั่นใจในตัวเจ้าบ่าว ที่จะสามารถดูแลเจ้าสาวอย่างมีความสุขด้วยการมั่นหมาย จะมีการเชิญญาติผู้ใหญ่จิบน้ำชาและเวียนศาสตร์เวียนหมอน ส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวขึ้นหอโดยจะมีแม่สื่อและแม่การเป็นผู้ดำเนินพิธีการต่างๆ ให้ความพิเศษของพิธีแต่งงานบาบา โดยจะมีหลายอย่างด้วยกัน โดยแรกเริ่มมีตั้งแต่ชุดแต่งงานของบ่าวสาว โดยชุดทางฝั่งเจ้าบ่าวนั้นก็มีเอกลักษณ์เป็นลักษณะเป็นแบบสูทฝรั่ง เพื่อเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความมั่งคั่ง และการดำเนินชีวิตของชาวพารานากันที่ค้าขายกับบริษัทชาวต่างชาติ ส่วนทางด้านชุดเจ้าสาวจะสวมใส่ชุดปันจูปันจัง เป็นชุดยาวประดับด้วยลายผ้า เป็นชุดยาวประดับด้วยลายผ้า รูปแบบเป็นเสื้อคอตั้ง แขนจับจีบ นุ่งผ้าลายปาเต๊ะ สวมเสื้อคุยผ้าป่านรูเปีย หรือผ้ามัสลินปักลวดลาย ซึ่งจะเลือกสีคุมโทนเดียวกับผ้านุ่ง สวมใส่เครื่องประดับประจำตระกูล ติดเครื่องประดับท้องชุดใหญ่ที่เรียกว่ากอสัง มีเข็มกลัดชิ้นใหญ่และอีกสามชิ้นเล็ก ใส่กำไลที่ข้อเท้า สวมรองเท้าปักดินหรือลูกปัด ทรงผมนั้นก็ยังมีเอกลักษณ์นั่นก็คือทรงผมเกล้าสูง หรือมีอีกชื่อเรียกว่าทรงซักอีโบย และที่สำคัญคือทางเจ้าสาวต้องสวมมงกุฎทองดอกไม้ไหวที่ทำด้วยทองคำนั่นเอง